นั่นไงโปแปงชัยไลเธอออกมาปะทะกับแสงไฟ
อยู่ท่ามกลางแสงไฟก็ต้องงดงามเกินพรรณนาลองให้แสงไฟที่ส่องลองดับสิ ก็แค่ผู้หญิงธรรมดา
พูดไปเถอะดูคนเธอของนายสิเธอน่ะเงาอยู่หลังเสาไฟ
ตัวเธอก็คงต้องรอให้แสงมาเปิดบ้าง ถ้าเกิดว่าแสงไฟส่องถึงเธอรับรองว่าเธอได้เจอจ้า
ถ้าเกิดในเรื่องเริ่มต้นก่อนก็คือตัวงานนี้มันเป็นงานที่ทำร่วมกับทางแผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพนะครับในโครงการละครบำบัดทีนี้ในโครงการนี้เรามีหลายตัวเลยมีตั้งแต่หนังสั้นมีตั้งแต่ละคร musical แล้วก็ละครแบบเชิงประเด็นนิยมอะไรเงี้ยทีนี้โดยกระบวนการ musical บำบัดในรอบนี้ครับเรามันมีโจทย์มาว่าเฮ้ยเราเราลองทำกระบวนการที่แบบว่าตอนนี้น้องๆได้เผชิญกับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดมันเป็นความเครียดแล้วมันเป็นความกดดันแล้วมันมีความอะไรสภาวะไม่สบายใจอยู่เยอะมากเลยอะโดยกระบวนการนี้มันจะเปิดโอกาสให้ตัวน้องๆอะได้เอาสิ่งเหล่านั้นมาพูดคุยกันแล้วค่อยๆใช้โดยวิธีการ process ของ drama therapy มันคือการแบบว่า passage ของการไปสู่ drama reality ใหม่ครับก็คือเล่าเรื่องไปสู่โลกจินตนาการแล้วก็ไปดูว่าสิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหาในโลกความเป็นจริงกับโลกในจินตนาการเนี่ยมันเทียบเคียงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในโลกจินตนาการเมื่อเด็กทุกคนได้แชร์กันผ่านโลกจินตนาการซึ่งมันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เรา live off ไปได้ครับแล้วเมื่อถึงจุดๆนั้นน่ะมันจะกลับมาสู่โลกความเป็นจริงแล้วเรียนรู้อะไรจากการที่ไป simulation ในโลกนั้นทีนี้ในส่วนของ musical therapy มันเป็นเรื่องของการใช้ดนตรีแล้วการแต่งเพลงมาเล่าเรื่องซึ่งมันเป็น passage ของละครที่แบบมีฟังก์ชันที่ทำให้เด็กสามารถไปสู่ในโลกที่เขารู้สึกมีความสุขได้แต่ทีนี้มันก็มีสิ่งที่มันเป็นประเด็นหลักๆด้วยครับประเด็นหลักๆคือแบบว่าหาเสียงที่แท้จริงซึ่งในในจุดนี้หลายๆคนน่ะจะมีความรู้สึกว่ามันมีแรงกดทับมากมายอ่ะทำให้ตัวเวลาใช้เสียงออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เสียงจริงๆของตัวเองซึ่งอย่างในเรื่องนี้มันก็จะมีแต่ละคนมีเส้นเสียงที่แตกต่างกันทีนี้มันก็เลยเป็นโจทย์เริ่มต้นของน้องๆว่าเออแล้วเสียงที่แท้จริงของเราคืออะไรนะมันก็เลยพัฒนามาสู่กระบวนการสร้างสร้างงานชิ้นนี้ขึ้นไปคือว่า Singing Out Loud ครับนะ
อืม โอ้เรียกว่าที่มามีความน่าสนใจมากๆก็คืออ่ารวมๆแล้วคือการที่ให้น้องๆเนี่ยผู้สร้างงานเนี่ยได้เข้าไปสัมผัสกับความรู้สึกตัวเองเนาะว่าเราจะแบบรู้สึกยังไงแล้วหาตัวตนของตัวเองหาเสียงของตัวเองแล้วก็ค่อยออกมาถ่ายทอดอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะ อยากถามหน่อยว่าในงานนี้กระบวนการที่เราทำด้วยกันเนี่ยมันมีความยากง่ายยังไงบ้างครับ
ส่วนที่ยากที่สุดของผมมัน มันเป็น part พวกแบบ
แล้วก็แกะนั้นออกมาครับ
ทำนองอะครับพี่แบบว่ามีมีเนื้อร้องจากพี่จุ๊บแล้วแล้วก็เอามาต้องมาปรับให้มันใส่กลายเป็นทำนองที่มันกลายเป็นเพลงอย่างเงี้ยครับ แล้วของผมผมรู้สึกว่าผมถนัดการทำดนตรีมากกว่าครับมัน
ใช่ฮะตอนที่ทำคืออ๋องจะทำดนตรีแต่ก็จะมีมิกกี้กับมอสนะครับช่วยกันสร้างสรรค์เนื้อร้องด้วยเพื่อที่จะพาไปสู่เรื่องราวที่เขาอยากจะเล่าด้วยนะฮะครับ
อืม อืมแล้วตัวเนื้อร้องตัวเนื้อหาเนี่ยมันยากยังไงบ้างคะน้องๆน้องมอสกับน้องมิกกี้
จริงๆ
อืม
จริงส่วนนี้มันค่อนข้างจะจะเป็นอะไรที่ยากเพราะว่าส่วนตัวผมผมก็เคยทำพวกเนื้อร้องแต่ว่าอันนี้มันเป็น musical ครับด้วยความที่ ด้วยความที่มันจะมีมันจะมีความลึกของละครอยู่ แล้วก็มีสิ่งที่จะต้องสื่อสารเป็นมวลสารของละครอยู่ครับ แล้วเราต้องนำเอามาปรับให้มันเป็นเนื้อร้อง แล้วก็ทำนองด้วยครับ แล้วด้วยความที่อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าคือมันเป็นโควิด แล้วแบบเวลาเราเราไม่ได้ทำงานแบบเจอหน้าเนี่ยครับมันจะค่อนข้างสร้างงานออกมาเนี่ยมันจะมันจะต้องมีการกลั่นกรองแล้วก็คุยกันได้ดีมากๆ เพราะว่ามวลสารละครก็ยังต้องอยู่แล้วก็ดนตรีก็ยังต้องดำเนินต่อไปครับมันเลยทำให้จุดที่ยากเนี่ยมันก็คือการที่เราจะแปลงสารของละครยังไงให้มาอยู่ในรูปแบบของเพลงและยังส่งสารไปถึงคนดู แล้วก็ยังคงศิลปะของดนตรีไว้อยู่ด้วยครับ
โดยโดยวิธีการของตัว Drama Therapy ครับก็คือการค่อนข้างค่อนข้างจะนำเอาละครเข้ามาโดยสร้างโลก Reality ใหม่ขึ้นมาดังนั้นสิ่งที่สำคัญมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ภาษา Drama Therapy จะใช้คือ passage ก็คือการข้ามจากโลกความเป็นจริงไปสู่โลกจินตนาการ ดังนั้นเราใช้ตัวตัวบทเพลงเนี่ยเป็นตัวเชื่อมเข้าสู่โลกใหม่ พอเข้าสู่โลกใหม่ปุ๊บมันเกิดการ improvise ครับแล้วหลังจากนั้นนะสิ่งสำคัญ part ของ Drama Therapy คือต้องมีผู้ชมแต่เป็นผู้ชมที่ที่อยู่รู้เงื่อนไขนะครับเพื่อจะมา reflect ว่าไอเนี้ยตัวเรื่องราวเนี่ยมันเกิดมาจากที่น้องๆเขาทำเรื่องอะไรกันอยู่ เมื่อจบกระบวนการทั้งหมดเราก็มาพูดคุยกันว่าเราเรียนรู้อะไรแล้วในจุดนี้เออมันจะกลับไปสู่โลกความเป็นจริงยังไงขณะเดียวกันตัวงาน Singing Out Loud ก็จะเป็นแพลตฟอร์มในการสร้างตัวกระบวนนี้เพื่อที่จะได้ถอดบทเรียนแล้วก็สร้างแพลตฟอร์มแล้วก็สร้างเป็นกระบวนการเพื่อจะเผยแพร่แล้วก็นำกระบวนการนี้ส่งต่อต่อไปครับ
อยากเห็นเธอบนสายรุ้งแต่ว่าหากปราศจากแสงตะวันฉันยังคงขอเพียงคำที่ฉันสกัดจากข้างในเป็นละอองฝัน แสนพิเศษหากต้องเกิดแสงประกายสายรุ้งแต่ยามอับแสงขอละอองคำมีพลังเปล่งแสงหวังให้เธอเห็นบันดาลคำให้เธออ่านแล้ววันหนึ่งเธอจะเข้าใจ